สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้มาพบกันในเรื่องของว่านมงคลกันบ้างนะคะ ตอนนี้พอดีว่านของที่บ้านออกดอกแล้วเป็นว่านที่หายากราคาค่อนข้างสูง นะคะ ว่านตัวนี้มีชื่อว่าว่านกวักหงสาไทย หรือว่านเศรษฐีใบพายค่ะ ลักษณะของเขานะคะ เป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปี มีลำต้นใต้ดินเป็นหัวแบบหัวหอม ก็คือพวกกลุ่มพลับพลึงทั้งหลาย ลำต้นเหนือดินสูง 40-50 เซน ใบเดี่ยวเรียงสลับเป็นสองแถว ใบเขาจะเรียงสลับกันนะคะ สองข้าง รูปใบหอกกลับ ขอบใบเป็นคลื่นเล็กน้อย ขอบใบจะเป็นคลื่นเล็กน้อยนะคะ ก้านใบเป็นร่อง ช่อดอกออกที่ซอกใบ อันนี้คือช่อดอกเขา ที่ตั้งต้นขึ้นมา เป็นช่อซี่ล่ม คือลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าซี่ล่มนะคะ ดอกลักษณะแบบนี้ มี6กลีบ 1 2 3 4 5 6 กลีบรูปแถบสีขาวก้านเกสรเพศผู้เชื่อมติดกันเป็นมงกุฎ เยื่อบางสีขาวแล้วก็ปลายมันจะเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นมงกุฎก็คือเป็นเยื่อบางแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้คือเยื่อบางลักษณะเป็นมงกุฎ นะคะ นี่คือเกสรเพศผู้ จริงๆถ้าออกดอกแบบนี้เขาก็จะรับขวัญด้วยการผูกผ้าเจ็ดสีบ้าง ผ้าสีขาวบ้าง แล้วแต่โฉลกของว่านต้นนั้นๆนะคะ แล้วก็ จุดธูป บอกกล่าวหรือว่าขอกันตามอัธยาศัยเลย อันนี้เขาออก7ช่อนะคะ บานแล้ว6ยังไม่บานอีก1ก็ไม่รู้เนาะ แล้วแต่จะว่ากันไปโชคใครโชคมัน ลักษณะเฉพาะของเขาก็คือเขาจะมีความกว้างของใบแล้วค่อนข้างป้อมแล้วก็สั้นนะคะ มีความเหมือนกับใบพายก็เลยเป็นที่มาของชื่อกวักใบพาย ส่วนชื่อกวักหงสานั้น จริงๆถ้าเป็นหงสา ถ้าเป็นกวักหงสานะคะ เราลองอ่านดูดีๆนะคะ อาจจะไม่ใช่ไม้มงคลก็ได้ เหมยตองยีของพม่านะคะ ลองอ่านลึกๆดีๆ จะพบว่ามันอาจจะมี อะไรบางอย่างซ่อนอยู่นะคะ และถูกเอามาเรียกว่าเป็นไม้มงคล แต่อันนี้เป็นกวักหงสาไทยค่ะ ปลอดภัยแน่นอน มีตั้งแต่ในตำราโบราณ หายากและราคาค่อนข้างสูงนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้ที่เบอร์โทรและ ID Line นะคะ วันนี้เราก็เลยมาขอแนะนำว่านมงคลเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ว่านกวักหงสาไทย สวัสดีค่ะ